ในหม้อให้ทั้งโปรตีนแล้วก็มีไขมันดีผสมด้วยไลโคปีนวิตามินซีพวกสารต่อต้านอนุมูลอิสระเราก็นำมาใช้ด้วย
ในก้อนนี้นะคะมีผัก10ชนิดเอาผสมไป
วันนี้คอนเซปต์ของเราคือ
เมนูหาวใช่ไหม
ไม่ใช่ส่วนใหญ่แล้วลูกอายุประมาณนี้ก็จะเป็นบทบาทของคุณแม่ที่ต้องคอยดูแลซะส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องอาหารเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากว่าตื่นเช้ามาหรือบางทีตื่นสายทำยังไงเนี่ยนะฮะให้มันทำกับข้าวออกมาให้ลูกได้รับประทานได้เร็วที่สุดวันนี้ก็อย่างที่บอกว่าเราจะมาคุยกันเรื่องของสต็อกที่สามารถเก็บไว้ได้เป็นอาทิตย์อาทิตย์เพื่อที่จะเป็น base ของการที่จะนำมาทำเป็นเมนูต่างๆใช่ไหมครับแม่
คือตื่นมาแอนอยากจะมี base อาหารทำไข่ตุ๋นก็ได้ทำสปาเกตตี้ก็ได้ทำข้าวผัดก็ได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ลูกก็ได้
What is this? Apple. สต็อกที่ทำวันนี้ก็คือสต็อกทั่วไปแหละที่เราเก็บนะครับเพราะว่าในสต็อกเนี่ยเราก็ต้องการที่จะให้น้ำสต็อกหรือตัวเนื้อที่เราจะมาปั่นที่หลังเองเนี่ยนะครับผมมีคุณประโยชน์ที่ลิงก์กันอยู่แล้วนะครับแน่นอนเพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าผักพืชโปรตีนที่เราจะใช้ก็คือมาอยู่ในหม้อเดียวกันก็มีหมูสามชั้นที่ให้ทั้งโปรตีนแล้วก็มีไขมันดีผสมด้วยส่วนวิตามิน A2K เนี่ยนะฮะก็อยู่ในนี้หมดไลโคปีนจากมะเขือเทศก็มาวิตามินซีจากแอปเปิลเขียวก็สูงกว่านะครับผมพืชผักอื่นๆพวกสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่อยู่ในกระเทียมเราก็นำมาใช้ด้วยเพราะฉะนั้นทุกอย่างง่ายมากต้มน้ำนะครับผมจนเริ่มเดือด หั่นง่ายๆลงไปแบบนี้นะฮะแอปเปิลแล้วก็เคาะเคาะเคาะเอาเม็ดออกแบบนี้ ถ้าเกิดยังเหลือแกนตรงนี้อยู่ก็สกิดเขาออกมาได้ง่ายดายแบบนี้ใส่ลงไปเลยครับ เรามีหอมแบ่ง4แบ่ง2ได้หมด ผักนะครับผมผักกาดขาวบล็อกบล็อกสิ่งเหล่านี้ก็จะให้ความหวานธรรมชาติด้วยมันฝรั่งนะฮะทุกอย่างหั่นเป็นแว่น ง่ายมากเร็วมากใส่ลงไป ปึ๊บขึ้นช่ายฝรั่ง ผิวไม่ต้องลอกเลยนะครับผมสามารถใส่ลงไปได้มะเขือเทศคุณประโยชน์แก่ลูกเรานะครับใส่ลงไปอันนี้กระเทียมก็แน่นอน antioxidant สารต่อต้านอนุมูลอิสระใช้หลายเม็ดได้หลายกลีบได้เพราะว่าหม้อของเราค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่นะครับแครอทก็ใส่ไปด้วยนะครับ ฟ้าบอันนี้ใส่ลงไปและสุดท้ายท้ายสุด ของดีจากกระดูกหมูแล้วก็ใส่ลงไปนะฮะหมูสามชั้นที่ให้ทั้งโปรตีนและไขมันดีใส่ลงไปนะฮะรอให้เดือดเดี๋ยวลดไฟลงต้มโดยไฟอ่อนๆเนี่ยครับอยู่ประมาณสัก2ชั่วโมงก็จะเปื่อยสวยงามนี่คือเสร็จแล้ว1สต็อก สต็อกที่ 2 นี่คือ finish product พูดง่ายๆคือเอาของดีก็คือไลโคปีนนะฮะแล้วก็วิตามินผักต่างๆจากมะเขือเทศ ซึ่งมะเขือเทศกระป๋องของอิตาลีได้มาตรฐานโลกหมดแล้วนะครับผมสดสะอาดและก็อุดมไปด้วยคุณประโยชน์หลายยี่ห้อทำออกมาอย่างดี เราใส่มะเขือเทศนี้1กระป๋อง เราใส่มะเขือเทศสกัดเข้มข้นนะฮะหรือ tomato paste เนี่ยนะครับสัก 1 ช้อนโต๊ะ แล้วเราก็หั่นแครอทเป็นแว่นๆแบบนี้ไป อันนี้เนี่ยเราก็ตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับอาจจะใช้น้ำเลี้ยงหน่อยได้ไม่เป็นไร จนกว่าแครอทเรานิ่มซึ่งอาจจะอยู่ประมาณสัก 4-5 นาที เราก็สามารถที่จะนำไปทำสปาเกตตี้ก็ได้ ไปทำข้าวผัดก็ได้มักกะโรนีก็ได้กับเนื้อโปรตีนอื่นๆ 2 ชั่วโมงผ่านไปนะครับผมสิ่งที่เราจะได้ก็คือเนี่ยสต๊อกแบบนี้นะครับ
ซี่โครงเนี่ยคือแคลเซียมเราตุ๋นไว้นะแคลเซียมมันถูกซึมออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆลูกได้แคลเซียมนะ
เราก็จะเริ่มด้วยการเก็บน้ำสต๊อกเขาบอกว่าผักเนี่ยพอผ่านความร้อนปุ๊บเนี่ยพวกวิตามินคุณค่าของมันจะหายไป เพราะฉะนั้นเราก็เก็บทั้งสองอย่างสิเราก็จะเฉพาะน้ำมานะครับผมมากรอง
ใช่
3 ช่องเป็นน้ำสต๊อกที่เราใช้ได้ เมื่อกี้เราเก็บวิตามินส่วนที่ได้มาจากทั้งน้ำทั้งหมูทั้งอะไรต่างๆ แล้วจากผักใช่ไหมฮะคราวนี้เราก็จะเอาเจ้าตัวเนื้อผักเองเนี่ยมาในนี้หมูก็มาได้นั่นก็เพิ่มความเข้มข้นทำให้เก็บได้ง่ายขึ้นด้วยนะฮะเราก็ดูหน่อยว่าเราไม่เอากระดูกมาเนาะเพราะว่าแคลเซียมอย่างที่แอนว่าจากกระดูกเนี่ยก็มาอยู่ในน้ำหมดแล้วเนื้อหมูของอย่างเช่นเล้งเนี่ยเราอยากจะแยกเก็บก็ได้ หรือเราอยากจะปั่นรวมอยู่นี้ก็ได้นะฮะแล้วแต่เพื่อนๆว่าอยากจะเก็บรักษาเขายังไง ผมก็จะนำมา ก็ได้แล้ว1สต๊อกนี่คือเร็วมากฟ้าบอย่างนี้ ต่อไปก็สต๊อกมะเขือเทศกับแครอทแต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยเราจะปั่นแบบว่าให้มี texture นะครับ เพราะว่าทำไมรู้ไหมอันนี้มันจะเก็บไว้ตัวเป็น base ของอาหาร แล้วเด็กเองเนี่ยก็ชอบกินด้วยและได้เคี้ยว texture ด้วย เพราะฉะนั้นมันมีเนื้อแครอทด้วย เราก็จะปั่นแค่เป็น pulse เป็น pulse อย่างนี้ จบ การเก็บของเราเนี่ยนะครับ เรามีพิมพ์เยอะมาก สามารถบรรจุสิ่งเหล่านี้เก็บไว้ได้หมดเลย ต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นเราเราก็อาจจะไม่ทันได้คิดเนาะเพราะเราคิดว่าทำเสร็จแล้วก็เก็บไว้ แต่ว่าคุณยายแม่ของแอนเนี่ยยังสามารถมาทำทุกวันได้ สิ่งเหล่านี้ไปอยู่ในตู้ฟรีซพอแข็งเสร็จเรียบร้อยเราก็สามารถ เก็บใส่ซิปล็อกแบบนี้ไว้ได้เลย
อันนี้คือทำไว้แล้วอะครับ
ใช
อันนี้คือที่ทำไว้ตลอดนะฮะอันนี้ผักประมาณ10
่
ชนิดอยู่ในนี้
เชิญคุณยายไหมคะ
เอามาเลยคุณยายใส่อะไรไปในก้อนนี้ฮะ
ในก้อนนี้ค่ะ
ในก้อนนี้นะคะมีผักประมาณ 10 ชนิด รวมทั้งไข่ปลาซึ่งเป็นโปรตีนสำหรับเด็กที่ดีมาก
ไข่ปลา
เป็นไข่ปลาน้ำจืดคือเป็นไข่ปลาช่อน แล้วก็ยังมีทั้งหมูมีทั้งตับมีทั้งเนื้อปลา
ก็เนื้อปลา
นี่
ช่อนปลาน้ำจืดเอาผสมไป
คือของแม่เนี่ยจะขั้น advance มาก ซึ่งอันเนี้ยผมว่าอันเนี้ยเราเป็นตัวอย่างที่ง่ายและได้คุณประโยชน์เหมือนกัน ส่วนอะไรที่คุณอยากจะ add เติมเพื่อแบบว่าเร่งในเรื่องของการเจริญเติบโตของสมองหรือของอะไรก็แล้วแต่เพื่อในความเชื่อของเรานะ ตามโภชนาการแล้วเราก็สามารถสรรหาใส่เข้าไปได้ จริงๆแล้วในการทำอาหารของผู้ใหญ่เองสต็อกก็ต้องใช้อยู่แล้ว ขอบคุณมากครับแม่ ฉะนั้นเนี่ยเราก็นะครับผมเอาสต็อกตัวนี้มาเป็นประโยชน์มาใช้ในอาหารของผู้ใหญ่ได้อีก
แม่ ไปเลยไปเลยไปไป
สัปดาห์นี้ก็เป็นเรื่องราวของนะฮะวิธีการเก็บ base ที่เก็บไว้ได้นาน สัปดาห์หน้าคุณจะได้เห็นเมนูที่ทำมาจากสต็อกอันนี้ วันนี้ลาไปก่อน หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้
ไม่แต่วันนี้
ลาไปไหนลาไปนอนต่อ
ชุดนอน
ลาไปนอนเธอกระดุมกระดุมกระดุม
ชุดนอน โอ้ my god ฉันต้องการให้เธอติดเออ
ไปแล้วไม่ไหวแล้วปล่อยก็ไปนอนต่อดีกว่า
ได้ไหม เอาไม่ได้หรอ ก็อยากมีลูกอีกคนนึงอ่ะไม่ได้หรอ